สิ่งที่ต้องทำในการเลี้ยงปลาก็คือแบบนี้ครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นบ่อดินบ่อปูนกระชังบกกระชังในแม่น้ำต้องทำแบบนี้นะครับทำความสะอาดครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับปลาเริ่มมีแบคทีเรียติดเชื้อ เพราะว่าลงหลายรอบหลายรุ่นแล้วนะครับ อันนี้คือหลังทำก่อนทำเป็นแบบนี้นะครับ นี่ทำความสะอาดครับฆ่าเชื้อด้วย แฟบนะครับ ผมที่มีแบคทีเรียนะครับ ที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับทำความสะอาดก่อนนะครับ หรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ครับใช้เป็ดครับน้ำยาล้างห้องน้ำเป็ดหรือว่ายี่ห้อไหนก็ได้ที่กำจัดเชื้อโรคและแบคทีเรียนะครับ ก็จะทำความสะอาดง่ายถังปูนเนี่ยคราบฝังแน่นและลึกนะครับ แล้วก็จะมีแบคทีเรีย เชื้อราเชื้อโรคนะครับ กับปลาหลาย ๆ อย่างนะครับ มันหลายรอบหลายรุ่นก็จะสะสมเราควรทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นกระชังที่เลี้ยงในบ่อดิน บ่อพลาสติกต้องทำความสะอาดนะครับบ่อดินทำความสะอาดแบบไหนก็คือว่าต้องสูบจับปลาออกให้หมดนะครับ จับปลาออกให้หมดแล้วเราก็ หว่านปูนขาวทิ้งไว้ 7 วันนะครับผมแต่อย่าลืมจับปลาเก่าออกให้หมดนะครับ อย่าให้มีปลาเก่าเหลือนะครับ แล้วก็หว่านปูนขาวฆ่าเชื้อทิ้งไว้อีก 7 วันนะครับ หรือไว้นานๆให้บ่อแห้งเลยก็ดีนะครับ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อแล้วก็ปลายังไม่ให้มีนะครับศัตรูของปลาไม่ให้มีนะครับ ทิ้งไว้ 1 เดือนเลย แล้วเราก็ค่อยปล่อยปลานะครับ วันนี้เราทำความสะอาดกันก่อนครับ แต่ฟาร์มก็เปิดปกตินะครับ แต่ขอทำความสะอาดหนึ่งเพราะว่าเชื้อโรคแบคทีเรียเยอะมากนะครับ ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ ต้องทำบ่อพลาสติกบ่อปูนนะครับ ทั้งหมดอย่าลืมนะครับ ต้องทำความสะอาดกระชังซักให้สะอาดนะครับ ซักให้สะอาดนะครับ ใช้ผงซักฟอกซักให้สะอาดนะครับ กระชังในบ่อดินนะครับ แล้วก็ตากให้แห้งนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับคอยเอามาใช้ใหม่ได้นะครับ กระชังที่เลิกใช้แล้ว หรือว่าเราจะเลี้ยงรุ่นต่อไปก็ต้องทำนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อย่ามองข้ามนะครับเก่งขนาดไหนก็สู้แบคทีเรีย สู้เชื้อโรคไม่ได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ จากประสบการณ์นะครับ อันนี้คือประสบการณ์จริงที่พบเจอจริง ๆ ในการเลี้ยงปลาทุกคนต้องเจอ ถ้าเลี้ยงนานไปหลายรุ่นต้องเจอแน่นอนนะครับ เกี่ยวหมดสภาพอากาศ สภาพอากาศหมดนะครับ อากาศแปรปรวนมองไม่เห็นนะครับเคมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงนะครับ ยาฆ่าหญ้าหลาย ๆ อย่างนะครับ เกี่ยวหมดนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เราสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ ผมนี่ ความรู้เล็กๆน้อยๆที่บอยพันปลามอบให้นะครับ กับน้องแพรพากำลังทำความสะอาดอยู่ครับนี่ครับ ขัดให้ขาวสะอาดเลยนี่เหมือนถังนี้นะครับ ฆ่าเชื้อทิ้งไว้แล้วค่อยลงปลาใหม่นะครับ ทีนี้น้ำก็ใสแจ๋วน้ำก็จะใช้เป็นน้ำบาดาลนั่นแหละครับ น้ำบาดาลที่นี้น้ำดีนะครับ แต่ละพื้นที่น้ำไม่เหมือนกันที่นี่น้ำดีมาก คิดดูได้ว่าไข่ปลาไม่เน่าลูกปลาไม่เป็นอะไรก็ถือว่าน้ำดีมากนะครับทีนี้บางพื้นที่ก็จะกร่อยจะเค็มจะเปรี้ยวแล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ที่น้ำดีมากนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดกันก่อนครับ สอบถามสงสัยเรื่อง พันธุ์ปลาหรือวิธีการเลี้ยงปัญหาตรงไหน สอบถามได้ที่เบอร์
0801720110 จ้า
เบอร์ผมนะครับ ไม่ใช่เบอร์น้องแพลวนะครับ น้องแพรวถ้าอยากไปติดตามชีวิตน้องแพรวก็ไปติดตามได้ที่ น้องแพรวผู้สาวขายปลาแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ
แพรวพราวผู้สาวขายปลาจ้ะ แคลแพรวเค้กโฮมเมดสุรินทร์จ้ะเฮ็ดหลายหลายอย่าง
นี่สนใจเค้กก็ เค้กน้องแพรวนะครับ
จ้ะ
ได้หมดเลยนะครับในสุรินทร์นะครับส่งฟรีในสุรินทร์นะครับในเมืองสุรินทร์นะครับน้องแพรวจะไปส่งเองนะครับน้องแพรวทำเองนะครับสดๆใหม่ทุกวัน
จ้า
นะครับผมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานแต่งนะครับสั่งเค้กได้นะครับแบบน้องแพรวพราวเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ